ไปแล้ว ปีที่เท่าไหร่แล้วที่นี่
อะไรนะครับ
ปีที่เท่าไหร่ที่นี่
ปีที่สี่แล้วเนาะ
ปีที่สี่แล้วครับ
รอบนี้เป็นปีที่สี่แล้วที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับผมก็เหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วล่ะครับผมก็มาทุกปีแล้วก็มีความสุขทุกปีได้มา
อ่า
เราเอ่อสัมผัสบรรยากาศที่อบอุ่นจากแฟนๆที่น่ารัก
โชว์บนเวทีปีนี้เป็นไงบ้างเมื่อกี้ที่ขึ้นโชว์ไปโชว์บนเวทีปีนี้เป็นไงบ้างที่ขึ้นโชว์
อะไรนะฮะ
สนุกไหม
ไปเมื่อกี้
สนุกครับแล้วก็ร่วม Countdown กับแฟนๆทุกคนที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยครับ
ครับผม มากี่รอบก็แก่ขึ้นแก่ขึ้น
ปีมันก็มีซีนหวานๆบนเวทีเหมือนกันนะแต่อย่างที่
หวานหรือเปล่า
ฮะ
หวานหรือเปล่า
หวานเจี๊ยบธนรัตน์
อ๋อหวานเจี๊ยบเหรอ
หวานเจี๊ยบธนรัตน์
แต่ปีนี้มีโชว์พิเศษเป็นช่วงตรุษจีนที่บ้านที่แบบรวมๆกันหลายศิลปินที่สลับโชว์กัน
ครับผมก็จริงๆก็ก่อนหน้าก่อนหน้าพี่ก็จะเป็นพี่โบกี้ใช่ไหมก่อนหน้าพี่กินเป็นพี่โบกี้ตอนนี้ก็แพทริกกำลังเล่นอยู่เลยนะครับผมก็รู้สึกว่าจริงๆแบบเหมือนโชว์ที่เนี่ยทุกๆปีอ่ะมันก็จะมีความพิเศษกว่าแบบทุกครั้งทุกครั้งที่แบบเหมือนที่มาจัดงาน
ใช่ครับ
โอ้เขาเขานี่
ฮะ
นอยนอย
มีอะไร อ่ะช่วงเวลาในหนึ่งปีที่ผ่านมาตลอดปีที่ผ่านมาสำหรับพีพีบิวกิ้นเป็นไงบ้างอ่ะ recap เส้นทางชีวิตตัวเองหน่อย
หนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็ก็จริงๆผมว่าผมว่าดีนะสำหรับเราทั้งคู่อะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ ที่เรามีโอกาสได้ได้เติบโตได้ได้มีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วก็ได้ ได้ได้ได้มีก้าวใหญ่ๆในชีวิตหลายครั้งอะไรเงี้ยพีพีเขาก็มีมี direction ของเขามีได้ได้เป็น ambassador global ambassador ของ Balenciaga อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ได้งานเยอะมากมายได้โอกาสเยอะมากมายอะไรเงี้ยมี fan meet อะไรเงี้ยผมก็มีคอนเสิร์ตเหมือนกันผมก็มีโอกาสได้ไปขึ้นนั่นขึ้นนี่อะไรเงี้ยปีนี้ก็เป็นอีกปีนึงที่ผมว่า มีความเปลี่ยนแปลงมากเหมือนกันสำหรับเราทั้งสองคนครับ
ครับจริงๆพี่ว่าปีนี้ก็เหมือนเราได้ทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นเนาะตัวเองก็มีหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกโตอีกโตอีกปีเหมือนกันที่แบบเราโตขึ้นแล้วก็ดีใจครับเป็นอีกปีที่ได้เติบโตขึ้นพร้อมเขาเหมือนกันแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันที่นี่ที่เซ็นทรัลครับ
ความสำเร็จในตลอดปีที่ผ่านมามันหนักหน่วงกับชีวิตเรามากน้อยขนาดไหน
อะไรนะ
ความ
กับความสำเร็จตอนช่วงปีที่ผ่านมา มันทำให้ชีวิตเราหนักหน่วงขนาดไหนในการที่ต้องโฮ
โอ้ผมว่าผมว่าปีปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ ที่หนักที่สุดในชีวิตผมเลยนะ ผมว่าพีพีก็คล้ายๆกันอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมผมก็มีไปถ่ายหนังด้วยไปอะไรด้วยอะไรเงี้ยมีไปขึ้นเดวิดฟอสเตอร์อะไรเงี้ยมันมันมีโอกาสดีๆเลยอย่างเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งก็ ก็ตามมาด้วย effort ที่เราจะต้องใส่ลงไปในทุกๆงานที่จะทำให้มันให้มันดีที่สุดแล้วเราก็จะไม่มาเสียดายทีหลังเงี้ยแต่เราก็ได้บทเรียนแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะมากก็อีกปีนึงที่ผมว่าผมแล้วก็พีพีเราก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในกันและกันมาก
ครับ
ปีหน้าเป็นไงพี่
ปีหน้า ปีหน้าเป็นปีเพชร เป็นปีแห่งความปัง ขอขออยากให้มันปังอะไรอย่างเงี้ยครับผมปีหน้าก็
พีพีเขาปังทุกปีอยู่แล้วไง
เรา เราก็จะมี plan หลาย ๆ อย่างครับผมก็สามารถรอติดตามกันได้ ก็มีอะไรให้เอ่อผู้ชมคนดูหรือว่าแฟน ๆ อะไรอย่างเงี้ยได้ติดตามกันอีกเยอะแยะเลยครับ
แต่ที่แฟนๆเรียกร้องมากคืองานคู่
จะมีไหมอ่ะ
เวลามีเวลา
spoil เร็ว
ก็
ประกาศไปเลยประกาศเลย
เฮ้ย มีแล้วกันแต่ว่ามีมีเป็นในรูปแบบไหนมีในรูปแบบไหนมีแต่ว่าหมายถึงว่า
อ่า
บิวกิ้นพีพีเราก็อย่างที่ผมบอกว่า
แฟนๆเบื่อเรามังบิวกิ้นพีพีอ่ะ
เราก็เติบ เราก็เติบโตมาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเวลาที่เราคิดอยากจะทำอะไรมันก็วนๆอยู่แถวนี้แหละแล้วก็จะแบบคิดถึงกันอะไรเงี้ยครับก็ผมว่ามันก็เป็นเป็นช่วงที่อย่างปีที่ผ่านมาเราก็มีโอกาสได้ไปทำอะไรของเราเองเยอะเนาะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงที่จบโปรเจกต์ บี เค พี โปรเจกต์ไปนาดาวปิดเปิดบริษัทของตัวเองแต่ผมว่า มันก็เป็นสิ่งที่เราก็มองอยู่ตลอดว่าโอกาสไหนหรือช่วงเวลาไหนที่เราจะมีโอกาสได้กลับมาทำโปรเจกต์ใหญ่ๆด้วยกันอีกอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
อ่ะปีใหม่แล้วพี่อวยพรกิ้นหน่อย
อวยพรบิวกิ้นหน่อย ก็ ดีใจมากผมโอ้ยจะร้องไห้ ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากแล้วก็เป็นอีกปีที่เขาก็เติบโตขึ้นเยอะมีอะไรดีๆเข้ามาหาชีวิตเขาเยอะแยะมากมายเลยก็ดีใจกับเขาด้วยจริงๆ แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่มีความสุขมากๆกับทุกๆอย่างที่ทำ
อ่ะกิ้นอวยพรพี่บ้าง
ก็ปีนี้พีพีก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันหนักแล้วก็ทั้งเรื่องงานเรื่องปัญหาปัญหาในการทำงานปัญหาชีวิตส่วนตัวอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมก็จะเห็นว่าพีพีเขาก็เป็นคนที่ ที่แข็งแรงแล้วก็เติบโตแล้วก็เป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาแล้วก็เราเราก็จะเห็นพัฒนาการของเขามาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับในในช่วงตลอดที่เรารู้จักกันมาอะไรเงี้ยผมว่าเขา เขาเก่งแล้วเขาก็โตขึ้นมากแล้วหมายถึงว่าผมเชื่อว่าในทุกวันนี้พีพีไม่ต้องกลัวอะไรแล้วพีพีเขาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างได้แล้วก็แข็งแรงเป็นสิ่งที่เติบโตขึ้นมาอย่างสวยงามครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วอวยพรคนไทยแล้วแฟนคลับของเราสำหรับปีใหม่
คนไทยไทยแลนด์ก็ขอให้ปีใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนก็มีความสุขมากๆ ก็คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมปีหน้า พี่เชื่อว่าจะเป็นปีที่ดีของทุกคนละกันครับ
ครับก็ ปีนี้ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะได้มีประสบการณ์ดีๆมีความทรงจำดีๆมีช่วงเวลาดีๆกันไปนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเริ่มต้นปีหน้าขอให้ทุกคนมีปีที่ดีสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยแล้วก็สมหวังทุกเรื่องขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนเลยครับ
ครับ
ท้ายอะพี่อยากให้พี่กับพี่ขอบคุณกันแล้วเราอยากมีอะไรขอบคุณกันแล้วกัน
อะไรนะครับ
ขอบคุณกันแล้วกันแหละครับ จริงๆผมว่าผมว่าผมกับพีพีเราก็ ไม่ไม่ใช่แค่ตลอดปีนี้นะแต่ผมว่าตลอดห่วงใหญ่ๆของชีวิตเลยล่ะเราก็ เราก็ เติบโตมาด้วยกันแล้วเราก็ support กันมาตลอดอะไรเงี้ยผมว่าอย่างที่ ผมอาจจะพูดมาตลอดนะหมายถึงว่าผมก็คงไม่ได้เป็นตัวเองในแบบนี้พีพีก็คงไม่ได้เป็นตัวเองในแบบนี้ถ้าเราไม่ได้ไม่ได้มีกันและกันที่คอย support แล้วก็คอยช่วยเหลือกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ขอบคุณพีพีที่ผมว่า พีพีเป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมแล้วกันเป็นเป็นส่วนใหญ่ๆของชีวิตผมเลยที่ที่ทำให้ผม เป็นแบบนี้ในทุกวันนี้แล้วก็แล้วก็ดีใจที่เราก็ยัง keep on going ทำงานต่อด้วยกัน แล้วก็มีมีมีช่วงเวลาชีวิตที่จะใช้ด้วยกันต่อครับ
ก็ ขอขอบคุณหมดแล้ว ก็ขอบคุณเขาละกันที่เอ่อเป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ support พีในทุกเรื่องที่ผ่านมาตลอดเอ่อระยะเวลาเจ็ดแปดปีที่ผ่านมาครับผมก็ดีใจที่ปีนี้ก็ได้อยู่ด้วยกัน ปีหน้าก็เราก็ keep on going ด้วยกัน แล้วก็ยังจะเป็น partner ที่ดีต่อไป
โอเคค่ะ พีพีบิวกิ้นค่ะ วันนี้มางาน
Amazing Thailand
Amazing เอ่อ
Thailand
Countdown
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่ไอคอนไอคอนสยามครับผม
at ครับ ยิ่งใหญ่อลังการ เป็นปีแรกที่มาด้วยกันด้วย
ครับ แล้วเคยมาคนเดียวก่อนเหรอ
เคยหลายงานละ
เขาเปิดเลย ปีนี้พิเศษมากเพราะว่าเวทีสามร้อยหกสิบองศา
ครับผม
เออ
ก็ผมว่ามันก็เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งนะสำหรับเวที
เดี๋ยวหนูจะดึง
สามร้อยหกสิบ องศาจริงๆก็เป็นเป็นครั้งแรกของผมด้วยพีพีเคยขึ้นมาแล้วเวที สามร้อยหกสิบองศาผมว่ามันก็จะมีมีวิธีการหรือว่ามีพลังงานที่มันก็แตกต่างกันออกไปแต่ก็สนุกเต็มที่ครับผม
ครับ ครับ
อืมเต็มเลยมาโชว์คู่กันเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะคะ
ได้ข่าวว่าที่นี่มีโดรนจำนวนมาก
อ่า
อ๋อ แล้วยังไง
มีโดรนแล้ว
แล้วยังไง
อ๋อ
เขาบอกเขาจะแปรรูปแบบสามมิติ
โห
มีพลุด้วย
จริงปะเนี่ย
อ่า
เยอะมาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคนนี้
โห
react ใหญ่มาก
ช่วยช่วยช่วยมันจะได้ดูแบบว้าวไง
เขาจะจุดพลุ เขาจะจุดพลุเป็นชื่อพีพีบิวกิน
ใช่
เป็นผู้แบบไหน
เออ
เป็นพลุที่แบบรักโลก
อ่า
เขาทำกันบ้านมานะ
อ่า
เขา อันนี้เป็นงาน
เป๊ะเลย
เอาพูดถึงการเขาดาวน์แล้วเขาดาวน์ด้วยกันมากี่ปีแล้วลูก
สี่ปีแล้วครับ
สิบปีแล้ว
ถ้าเป็นงานนะครับ
อ่า
ใช่
ก็สี่ปี
สี่ปีทำงานด้วยกันมาก็ตลอด
ครับผม
ถ้าไม่เป็นงานล่ะคะเขาดังมากี่
ก็หลายหลายครับ
จริงปะเนี่ย
อ่าอย่าให้พูดดีกว่า
อ่า
พูดเลยพูดเลย
เพราะว่าเขาจำไม่ได้หรอก
อ่าแล้วเราอ่ะแล้วเราจำได้ไหม
ผมจำได้แม่นทุกๆ moment
กี่ปีคะถ้าไม่เป็นงาน
อะไรนะครับ
ถ้าไม่เป็นงานกี่ปีคะเขาดาว เออ
เขาจำไม่ได้หรอกพี่เขาจะไปจำได้ยังไง
แต่บิวกินบอกว่า
เจ็ดปีเจ็ดปี
อ่าบิวกินบอกว่าจำได้ลองรีวิวสัก moment หนึ่งที่ประทับใจช่วงเวลาที่ผ่านมา
ขอเล่นใหญ่เลยนะคะพี่กิ้น
เขาเคยทะเลาะกับหนูวันเขาดาว
มันเกิดอะไรมันเกิดอะไรขึ้นลูก
เฮ้ย
เป็นเป็นแบบว่าตอนเด็กๆอะไรอย่างงี้
อ่า
อันนี้เรื่องจริงเนาะเออ
จำไม่ได้
อ่ะ
ลืมไปแล้ว
สัมภาษณ์เริ่มไม่สนุกแล้วยังไงต่อเนี่ย
เอ่อ
แซวแซวครับ
ก็พี่ว่าจริง ๆ แบบทุก ๆ ครั้งที่แบบได้ได้มาเขาน์ดาวน์ด้วยกันดีกว่า ก็เหมือนแบบได้เริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจทุกครั้งที่มีเขาแบบร่วมเขาน์ดาวน์ด้วยทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
เออซึ่งก็เด็ก
ไม่พอหลายครั้งหลาย
ก็โอเคขอบใจขอบใจ
อ่ะ หลายคนบอกว่าถ้าเขาดาวกันปีหนึ่งแล้วมันจะอยู่ตลอดไป
อืม
เออ เอาดูมองตาละเออ
ตลอดตลอดไปหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าจะอยู่ตรงนี้ข้างๆตลอด
ว้าว
คอย support คอย support
เออเขาแพรวพราวเนาะ
อะไรนะฮะ
วันนี้เขาแพรวพราวเนาะ
นั่นน่ะสิวันนี้เอาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเตรียมเข้าสู่ปีใหม่ก็พูดอะไรดีๆ positive แบบนี้เราก็ได้รับพลังงานดีๆตั้งแต่ต้นปีเพราะปีหน้าเราสองคนเป็นเจเพศด้วย
เออ ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
จริงเหรอ
พร้อมกันพร้อมกันครับ
ใช่ครับพร้อม
เตรียม
ใช่
กันครับ
รับมือยังไงบ้างเป็น
เตรียมรับมือไงบ้าง
เตรียมรับมือยังไงบ้าง ทำบุญเยอะ
อ่
พี
ๆไปไม่
า
พีว่ากี่
ถูกเลย
ว่ากี่วันแล้วลูกว่ากี่วันแล้ว
อะไรนะครับ
ว่ากี่วันแล้ว
ไหว้กี่วัดแล้วก็ค่อยๆไหว้มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบอย่างไปแบบล่าสุดไปเชียงใหม่ก็ไปไหว้พระมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่กรุงเทพบ้างบางทีแบบคุณแม่อยากไปพี่ก็พาไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ส่วนตัวมีความกังวลกับเรื่องพวกนี้ยังไงบ้าง
ส่วนตัวจริงๆพี่ว่า พี่ว่าจริงๆเราเราก็ควรจะ concern ทุกๆก้าวในชีวิตนะครับหมายความว่าเราก็ควรจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเราควรจะ ก็เขาเรียกว่า
รอบคอบ
concern เออรอบคอบเราควรจะรอบคอบกับการใช้ชีวิตอยู่แล้วครับผมในทุกๆวัน
บิวกิ้นละโลก
ก็จริงๆคล้ายๆกันนะครับเพราะผมรู้สึกว่าหมายถึงว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนก็จะต้องเจอแล้วก็ต้องผ่านมันไปเนาะผมว่ามันก็อาจจะเป็นปีที่ดีหรืออาจจะไม่ดีหรืออะไรยังไงก็ตามเราก็ อาจจะก้าวกับมันอย่างดีที่สุดเตรียมตัวให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ว่า
มีเรื่องไม่ดีเข้ามาเราก็แบบถ้าเราผ่านมันไปได้ก็เป็นบทเรียนอะไร
ใช่ ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่ช่วยกันเป็นเพศ
เนี่ย หลายคนแบบแซวว่าเอออยู่คู่กันอย่างนี้มีการผูกดวงกันอะไรกันไหมคะ
เออได้แดงไหมคะ
ไม่
แอบเอาดวงไปผูกปะเนี่ย
<laughs> มีไหมคะ
แม่เธอขอดวงฉันไม่ทำไม
ไม่มี ฮะ
แม่เธอขอดวงฉันไม่ทำไม
ก็เธอ
อันนี้
ก็เธอจะขอดูดวงไง
อันนี้อันนี้
เออ
เขา
เรื่องจริงหรือไปเรื่อยเรื่องจริงหรือไปเรื่อย
จริงพีพีเขาเป็นคนชอบดูดวง
อ่า
ดูบ้างอะไรเงี้ยครับ
<laughs> แต่ก็
ดูบ้างนี่คือแหมทีนะดูบ้างเนี่ย
ช่วงไหนเครียดดูบ่อยๆ
<laughs>
อ่าต่อ
เพื่อดวงเปลี่ยน
ก่อนตอบก่อนแม่แม่เอาดวงไปไปดูเพื่ออะไร
ก็
เขาก็ปรึกษาคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมเขาเลยบอกว่าเอามาสิเดี๋ยวคุณแม่พาไปดูให้อะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษาปรึกษาอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่าแต่ก็อยู่ด้วยกันตลอดไปก็ปังๆเรื่อย
โอ้ขอบคุณครับ
ปังปังขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆอ่าค่ะ อวยพรปีใหม่ให้แฟนๆหน่อยละกัน
ก็ Merry Christmas and Happy New Year นะครับผมผ่านคริสต์มาสไปแล้วกันในตอนนี้ก็ New Year ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วกันพี่ว่าสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเป็นพรที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ปีหน้าคิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับผมทำอะไรก็ รอบคอบปลอดภัยครับผมแล้วก็ใครที่ไปเที่ยวอยู่ก็เดินทางปลอดภัยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่าบิวกิ้นบิวกิ้น
กินไปกินเอาไว้พูด
อ่ะขอโทษค่ะ
อวยพรก่อนอวยพร
สุดหล่อไม่ลืมไม่ลืม
ก็ Happy New Happy New Year นะครับผมทุกคนก็อย่างที่บอกนะขอให้ทุกคนอ่าสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุขมากนะไม่ว่าจะใช้ชีวิตอะไรยังไงก็ขอให้มีความสุข enjoy แล้วก็สมหวังในทุกเรื่องนะครับขอให้ปีหน้า
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่ดีของทุกคนครับ
ครับ
โอเค